กโอ้ยพลอยโอ้ยจะไปกับเขานะคะพี่ค่ะดูโอ้ย ใช่ไม่สนใจพ่อเลยพลอยพลอย จะไปกับผู้บ่าวค่ะทุกคนค่ะโอ้ยดูจะไปกับเขาเลยแล้วลูกสาวแม่ใจแตก <laughs> ลูกสาวแม่ใจแตกโอ้ยพลอยโอ้ยจะไปกับเขานะคะพี่อ่าพ่อหนุ่มเสกนะคะ จะไปกับพ่อพ่อหนุ่มเสกทุกคนดูพี่พายหนุ่มเสกนะคะขึ้นไม่ได้ค่ะ จะตามผู้บ่าว <laughs> โอ้ยดูดู จ้ะดูโอ้ยจะไปค่ะ จะไปจริง ๆ ค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ บะอันนี้อ่อยนะ อันนี้ท่าอ่อยท่าอ้อนนะคะ อ้อน อ้อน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 โอ้พ่อขัดใจอีพ่อขัดใจหนูอีพ่อขัดใจหนู <laughs> พลอยโอ้ยขัดใจนะคะ คุณพ่อขัดใจค่ะทุกคนค่ะนางนางเจอคุณพ่อขัดใจ จะไปกับผู้บ่าว โอ้ยตายแล้วลูกสาวใจแตกแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ เอาไว้อยู่แล้วค่ะ ลูกสาวเราใจแตกแล้ว เจอผู้บ่าวรูปหล่อไม่ได้เลยนะทุกคนจะไปกับเขาให้ได้เลยดูค่ะ ทุกคนจะไปให้ได้ <laughs> พลอยรถเราอยู่ทางนี้ลูก <laughs> โอ้ยดู โอ้ยอยากไปกับเขาจริง ๆ ค่ะ ทุกคนค่ะดู โอ้ย ใช่ไม่สนใจพ่อเลยพลอยพลอยพลอย <laughs> น้องหนูจะไปกับเขาจริงๆเหรอลูก โอ้ยดูลูกสาว โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ยบ่าเออน้องพลอยนี่ โอ้ย <laughs> จะไปกับพ่อเสกโอ้ยตายตายลูกสาวใจแตก <laughs> ไปไปไปไหนรถเราอยู่ไหนรถเราอยู่ทางนี้ โอ้ยตอนนี้ไม่ได้สนใจเสียเลยค่ะทุกคนนะมาเจอพ่อเสกนะคะ โอ้ยร้องตามเลยร้องตามพ่อเสกเลยค่ะ <laughs> สุดท้ายก็ไปตายรังกับเสียนั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะ สุดท้ายมาตายรังกับพี่อึ่งค่ะ <laughs> โอ้ยเอ็นดูลูกสาวร้องตามผู้บ่าวค่ะ โอ้ยใจแตกนั่นเขาปิดประตูแล้วลูกยังจะไปอีก ยังจะไปอีก <laughs> โอ้โห โอ้ยตกใจเขาปิดประตูแล้วลูกดู โอ้ยไปไม่ได้แล้วนะ โอ้ยหนูจะไปกับเขาค่ะหนูไม่ยอมดูทุกคนโอ้ยเอ็นดูลูกสาวจะวิ่งตามผู้บ่าวโอ้ยดูค่ะ ล้วงหน้าล้วงหลังจกซ้ายจกขวาดูค่ะโอ้ยน้องพลอยทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้ยลูกโอ้ยดูค่ะทุกคนค่ะเอ็นดูนะคะ อยากไปกับพ่อเสก อยากอยากไปกับพ่อเสกโอ้ยดูดูมาเกาะรถเขาเนยตรงไหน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 โอ้ยตายแล้วลูกสาวแม่ใจแตก <laughs> เอ็นดูลูกสาวค่ะทุกคนดู จะไปให้ได้เลยเขาปิดประตูแล้วลูก ไปไปไปเรามารถเรามา นี่พี่อึ่งอยู่นี่พี่อึ่งอยู่นี่ลูก เสียอยู่ทางนี้ โอเคนะคะ จะขอพักความน่ารักของน้องพลอยนะคะร้องตามพ่อเสกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน